สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel วันนี้มาขอแสดงความยินดีแล้วก็ดีใจมากๆเลยนะครับที่น้องยูกิเนี่ย ได้ เตรียมตัวเป็นสาวเฟชชี่ม.ขอนแก่นในปีหน้านะครับ นางสาวคลังพลอยวยพัฒน์นะวันนี้ก็ เรามาพูดถึงเธอคนนี้กันนะครับหลังจากที่เธอเนี่ยสอบผ่านสัมภาษณ์แล้วนะ ก็ต้องขอบคุณอาจารย์ทุกๆท่านนะครับที่เห็นความเก่งของน้องยูกิเห็นความสามารถของน้องยูกินะครับทุกอย่างคือเหตุและผลเนาะน้องได้สร้างเหตุและผลให้เราประจักษ์ตรงหน้าเลยนะครับว่าน้องทำได้ และน้องก็ทำมันจนสำเร็จนะครับยินดีด้วยคนเก่งและภูมิใจกับครอบครัววยพัฒน์นะ กับว่าที่นิสิตมข.คนใหม่นะครับน้องยูกิเพ็ญผกาหรือนางสาวคลังพลอยวยพัฒน์ขอให้น้องมีความสุขกับการเรียน ยังไงก็ยินดีกับน้อง เสมอนะครับมันคืออีกหนึ่งความสำเร็จ นะที่ได้ผ่านการสอบและก้าวมาเป็นนักศึกษาในรั้วม.ขอนแก่นดีใจและภูมิใจกับน้องยูกิและพ่อตุ้มแม่อุ้มนะครับ ยินดีกับน้องยูกิและก็ม.ขอนแก่นได้รับคนเก่งคนดีเข้าสู่สถาบันการศึกษานะวันนี้ก็มาคุยเรื่องน้องยูกิแล้วกันน้องยูกิเนี่ยเธอเป็นเด็กที่ตั้งใจเรียนนะครับแล้วก็เป็นเด็กที่ เรียกได้ว่า คือกัดแล้วสู้ไม่ปล่อยนะ สู้กับชีวิตเธอสู้มาตั้งแต่เด็กนะครับฉะนั้นเรื่องเรียนเนี่ยเธอก็ย่อมให้ความสำคัญเป็นอย่างดีเนาะ ก่อนที่เธอจะ เข้าสอบตรงนี้นะครับเธอก็เป็นคนที่มีจิตใจดีนอกจากเป็นคนสวยแล้วจิตใจเธอก็ดี ยูกิไหทองคำนะครับเขาก็มาพร้อมครอบครัวก่อนนี้นะเขาก็ นำเงินช่วยเหลือครอบครัวบ้านไฟไหม้นะครับ ก็คือ FC ต่างพากันนำเงินช่วยเหลือครอบครัวบ้านไฟไหม้ที่บ้านค้อใหญ่จังหวัดอุดรธานี พร้อมบอกน้องยูกิไหทองคำกับครอบครัววยพัฒน์ ทีมงานทุกท่านนะครับว่าขอแสดงความเสียใจต่อผู้สูญเสียในครั้งนี้ด้วยอันนี้คือก่อนหน้านี้นะน้องก็สร้างบุญสร้างกุศลอย่างดีมากๆสวยและยังใจบุญอีกนะเป็นคำที่ทุกคนเนี่ยเขาก็เหมือนกับ พูดติดปากกันว่าเธอคนนี้ครบเครื่องครบจบที่ยูกินะครับ นะวันนี้ก็เป็นข่าวที่ดีที่เหล่าบรรดาแฟนคลับเนี่ยแห่ร่วมยินดีไปกับอิหล่ายูกิเนาะเป็นก้าวแรกของการเรียนรู้มุ่งสู่ศาสตร์ศิลป์ทางด้านดนตรีที่จะสามารถนำความรู้มาต่อยอดไปได้ไกล อิหล่าเนี่ยถือว่าเป็นตัวอย่างของเยาวชนรุ่นใหม่นะที่พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นได้ว่า ทุกสิ่งมักแลกมาด้วยความพยายาม ความอดทนนะกว่าจะได้สิ่งนั้นมาเนี่ยไม่ใช่เรื่อง ง่ายๆเลยนะครับต้องฝ่าฟันอุปสรรค ฝ่าฟันดราม่าต่างๆเพราะว่าเธอเป็นคนของสาธารณชน กว่าจะได้ทำในสิ่งที่ฝันไม่มีสิ่งไหนได้มาง่ายๆแต่ก็ไม่มีสิ่งไหนที่คนเราจะทำไม่ได้ถูกไหมครับเพราะว่าคนเราต้องมีความพยายามน้องยูกิเนี่ยมีความพยายามสิ่งที่อิหล่าสะสมมาคืออะไรรู้ไหมครับท่านผู้ชม มันคือประสบการณ์นอกตำราเรียนคือชีวิตการทำงานที่ต้องพบเจอ อะไรต่อมีอะไรในแต่ละวันเนี่ยซึ่งมันหล่อหลอมให้อีหล่าได้เติบโตและเข้มแข็งขึ้นในทุกๆวัน ปีหน้าก็จะเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆนะครับสู่รั้วมหาลัยอันดับต้นๆของภาคอีสานนั่นก็คือมข.มหาวิทยาลัยขอนแก่นการใช้ชีวิตในรั้วมหาลัยมันอาจจะต่างกับการใช้ชีวิตแบบการทำงาน แต่เราเนี่ยในฐานะแอดดิวนะครับก็เชื่อมั่นว่าคนที่ชื่อยูกิเพ็ญผกาหรือคลังพลอยวยพัฒน์เนี่ยผู้ที่มีจิตใจที่มุ่งมั่นในทุกๆสิ่งที่กระทำไม่ว่าจะเป็นการรับบทเป็นนางเอกนี่คือก้าวแรกของเธอเหมือนกันนะครับรับบทเป็นนางเอกนักร้องนักแสดงนะครับร้องหมอลำอินดี้ entertain ผู้คน นี่คืออาชีพของเธอคือความมุ่งมั่นในทุกสิ่งที่เธอทำนะครับเราเชื่อมั่นว่าคนอย่างน้องยูกิเนี่ยจะก้าวข้ามผ่านมันไปได้ทุกเรื่องแน่นอน นะมันอาจจะไม่ง่ายเพราะยังไม่เคยใช้ชีวิตกับสังคมการเรียนแต่ความภาคเพียรสิที่อิหลามีจะนำพาอิหลาปรับตัวและใช้ชีวิตได้เป็นอย่างดี ปีหน้ามข.จะคึกคักขนาดไหนเพราะมีคนน่ารักอย่างยูกิเพ็ญผกาไปเรียนนะฮะลองนึกสภาพท่านผู้ชม ปีหน้าเนี่ยคือจะคึกคักน่าดูเลยนะเพราะว่าน้องยูกิจะไปปรากฏตัวทุกคนก็จะรับรู้ว่าเธอคือดาวเธอคือเดือนนะไม่แน่เธออาจจะเป็นเดือนมหาลัยนะครับแล้วก็มีคนติดตามมีคน follow สูงมากๆเลยเพราะว่าหนึ่งเธอคือนักร้องเธอคือดาราขวัญใจ ทั้งช่างภาพทั้งสื่อมวลชนทั้ง บรรดาพ่อยกแม่ยกนะครับคงจะไปหาน้องยูกิแต่ไปกวนน้องมากเพราะน้องเรียนนะครับยังไงก็แบ่งเขาเรียกว่า space แบ่ง space แบ่งระยะให้น้องหน่อยนะแต่เชื่อว่าทุกคนคงเข้าใจน้องนะครับแล้วน้องก็เข้าใจทุกคนเพราะทุกคนรักน้องถึงทำแบบนี้นะเมื่อวันวานที่ผ่านมาสะสมผลงานทางด้านศาสตร์ศิลป์การร้องการรำด้านเวทีด้านหน้าเวทีและด้านหน้าจอเวที และด้านหน้าจอทีวีผ่านเดินสายประกวดมาตั้งแต่เด็กนะครับกลายมาเป็นผลงานไวรัลที่นำพาให้เข้าสู่รั้วมหาลัยได้ในวันนี้ก็คือ สิ่งที่สุดยอดที่สุดนี่คือ complete ติ่งเลยนะติ่งอย่างพวกเราคือนี่คือ complete มากๆที่สุดของอีหล่าแล้วนะยังไงแอดดิวก็เอารูปสวยๆมาให้ดูกันนะครับก็อยากให้ทุกคนนะรักน้องให้มากๆนะเพราะว่าน้องเป็นคนที่ เป็นเด็กดีจริงๆอ่ะอยากให้รักเด็กคนนี้นะเด็กคนนี้น่าสนับสนุนนะครับแล้วก็น่าติดตามมากๆเลยยังไงวันนี้ขอแค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปนะครับสวัสดีครับ